เพื่อนเอ้ย นี่ อากาศว่ามันอุ่นแล้ว อุตส่าห์เอามาตากแดดตากลมตากหนาวไว้ ว่าจะตากไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอาไปปลูกนะคะ เนี่ยคืนแรกผ่านไป ยายโง่จริงๆ เนี่ย ไอ้ต้นเล็กๆ อย่างนี้น่าจะเอาเข้าบ้าน ทำไมถึงเอามาไว้เนี่ย ดูดิ อันนี้มันได้ข้างบน อันนี้ไอ้นั่นหน่อย แต่อันนี้มันอยู่ขอบๆ ดูสิ โอ้ย ดูดิ มันจะรอดให้ยายหรือเปล่า ดูดิ ไปหมดเลย อันเล็กๆ อย่างนี้ อันนี้มันอยู่ข้างในก็ยังชั่วหน่อยแมงลัก อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอก พริกเพิกมันมีเยอะเนาะ เนี่ยกะเพรามีแค่นี้เองนะเนี่ย ตาย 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 มะระยังเอาเข้าบ้านเลยเมื่อคืนนะมะระ แม่ กะเพราแหละ ไม่มีเลยนี่ ถ้าหมดนี่ยายร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่เลย เอามาตาก นี่ที่แยกไว้ก็ดูสิ นี่ แยกไว้แค่เนี้ย นี่ดูดิ มันต้นเล็กมากเลยอะ กะเพราจะรอดไหมเนี่ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ ดู ดีนะ ยายมาบอกเมื่อกี้ พี่หมื่นเขามาพรวนดินอีกรอบ ดูสิ อะไรที่มันขึ้นมันก็ไปหมด <laughs> ดอกไอ้นี่ เอ้ย มันไม่ขาดเว้ย เอ้ย มันไม่มา หัวมันยังอยู่ นี่ ยังไม่ได้ปลูกเลย หญ้าขึ้นเต็ม แฟนยายก็เลยมาพรวนอีกรอบ นี่เมื่อกี้ดีนะ ไปดูมา ถั่วลิสงเกือบไปแล้ว แต่ว่าไม่ขาด นี่ แดดร้อนมากเลย เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ฝรั่ง เนี่ย เดี๋ยวจะยกร่องอันนี้ขึ้น ถม นี่ เมื่อกี้เขาบอกว่า อันนี้ไถทิ้งไหม บอก โอ้ย อย่า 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 เอาไว้ก่อน นี่ ไถหญ้าออก เอาไว้เตรียมไว้ปลูกไอ้นั่น มะเขือเทศ เนาะ ดูดิ โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้ ดูดิ ดิน พออากาศร้อน <laughs> ดิน น่าอยากจะมาขุดอีกนี่ รากหญ้าอย่างนี้มันไม่ได้ไถหรอก โอ้ หน่อไม้ฝรั่ง มันเป็นที่พรวนดิน มันไม่ลึกหรอกเนี่ย ยายเอาจอบมาถาง แล้วตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อนนี่ เอาไว้เดี๋ยวมันยาว ดูดิ โอ้โห แล้งมากเลย เมื่อวานยายก็รดนะเนี่ยดู แห้งหมดเลย <laughs> พอร้อนมาก็ร้อนเกิน ขุดอันนี้ออกก็ยังไม่เสร็จเลยนี่ มันจะแก่ทิ้งแล้ว เดี๋ยวจะขุดให้หมดเลยนี่ ตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อนเพื่อนๆ ก่อนอื่น มันยาวเกิน เมื่อวานยายก็ตัดนี่นะ ลืมไปว่าจะทำ จะดองอย่างไอ้นั่นเลย จะดองหน่อไม้ฝรั่ง ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าน้ำส้มสายชูมีหรือเปล่า แฟนยายไปข้างนอกเมื่อวาน วันนี้ก็ไปธุระยังไม่เสร็จ ลืมบอกให้ซื้อน้ำส้มสายชู อุ้ย ดู ดูเพื่อนๆ ดู ดูมันแล้ง แห้งแล้ง ไม่ตกไปอีกนานเลย แล้วอากาศเริ่มร้อนแล้ว โอ้โห ผลไม้มันจะจับไหมล่ะเพื่อนๆ ผลไม้ติดเยอะแยะมันจะจับไหมล่ะ เพราะว่ามันร้อน มันแล้ง <laughs> ดูสิ ถ้ามีหญ้าก็ยังได้หญ้าปกคลุมความชื้นไว้ ถ้าไม่มีหญ้าก็แบบเนี้ย โอ้โห สุดยอด นี่เลย เมื่อวานก็ตัด วันนี้ก็ตัด พรุ่งนี้ก็ตัด มา ยายจะพูน เขาเรียกอะไรนะ ร่องมันฝรั่งนะคะ สีม่วงมันยังใบมันอยู่เตี้ยเดี๋ยวค่อยทำเนาะใบมันอยู่ต่ำให้มันสูงกว่านี้ก่อน แล้วยายจะไปถางหญ้ารอบๆสตรอเบอรี่หน่อย ถางเอาที่มันจะพรวนดินอีกรอบแล้ว เห็นไหมสีม่วงมันยังเตี้ยอยู่สีนี้มันสูงละ เดี๋ยวค่อยมาพรวนใหม่ แฟนยาย <laughs> มาพรวนอีกรอบเอาไว้ปลูกมะเขือเทศ นี่ถางหญ้าถางไปถางมา ยายนะ ไม่เคยเลยนะ ปกติจะเอาพันธุ์ตัวเองตลอดเลย แล้วปีก่อนโน้น มัน โดนแมลงกินก็เลยไม่มีพันธุ์ซื้อมา ปีที่แล้วก็ไม่สวยปีนี้ก็ไม่ ปลูกไม่ขึ้นพันธุ์ที่ซื้อมา นี่ถั่วลันเตาดูดิ แล้วยายจะดีนะที่มีเมล็ดอยู่อีกยายจะมาปลูกเสริม ไม่รู้เป็นอะไร ปกติอู้ไม่รู้กี่ปีมางามงามปลูกแค่สองร่องกินไม่หมด จนได้เอาไว้ทำพันธุ์อะ แต่2 ปีแล้วเนี่ยไม่งามเลยปีก่อนนั้นมันไม่สวยก็เลยไม่มีพันธุ์เนาะ เนี่ยดูสิถ้ามันขึ้นหมดมันสวยแล้วเนี่ยแต่มันไม่ขึ้น ยายจะซ่อมอีกเดี๋ยวจะปลูกอีก ยังดีมีเมล็ดเหลืออยู่ ยายจะปลูกซ่อมอีก นึกว่ามันยังไม่ขึ้นแต่ยาย เขี่ยเขี่ยดูก็ไม่เห็นมีเมล็ดนะอะไรเอาไปกินก็ไม่รู้ มายายเสร็จแล้ว นู่นที่มันไปตัดหญ้าหน้าบ้านแล้วพรวนดินเสร็จ ยายจะถางดูสิเนี่ยหญ้า ถางถางเอาแหละ <laughs> แดดร้อนๆอย่างนี้แต่ว่ามันก็ได้แต่ตรงกลางอะเนาะ ดูสิเต็มไปหมดนี่ สลัดในบ้านผักมาให้ไก่ ถอนให้วันละนิดวันละนิด อาทิตย์หน้าก็จะปลูกแตงกวาแล้ว ไก่ปลอดสาร <laughs> เอาผักมาแลกไข่นะคะผักมาแลกไข่ เจอยายว่าวันนั้นตอนนี้ไข่ทุกตัวแล้วนะคะ แต่ดูดิ <laughs> เขายังไม่ค่อยไอ้นั่น ยายเอาเปลือกไข่มาให้กินเนี่ยเขาขาดแคลเซียม ไข่ทุกตัวแล้วนะจ๊ะนี่ ยายมาขุดอันนี้ต่ออีกโอ้ดินแข็งเพื่อนๆ ขุดออกให้หมดแล้วนี่ จะไปตั้งกล้องด้านนู้นมันก็ย้อนแสง ยายขอขุดก่อนนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวยายจะมาตัดตกแต่ง แล้วก็เอาไปแช่ ต้มแช่แข็งไว้ นี่กระเทียมไม่สวยเลยปีนี้ ยายไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปกติยายไปปลูกก่อนยายกลับเมืองไทย ยายจะเอาปุ๋ยหมักมาโรยไว้ ปลูกเดือนตุลา เดือนพฤศจิกาก็กลับเมืองไทยเนาะ ตอนมันโผล่มาประมาณขนาดเนี้ย ยายจะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ แต่ปีนี้ไม่ได้ใส่ ปีที่แล้ว ปีที่มันไม่มีปุ๋ยหมัก ก็เลยไม่ค่อยสวย แต่ก็ช่างเถอะ หัวมันไม่ใหญ่อะนะ พูดถึง แต่ไม่เป็นไร ตั้งเยอะแยะแล้ว ไม่ใหญ่ก็มีเยอะ กินได้ทั้งนั้นแหละเนาะ อันนี้ก็ปีหน้าไม่ปลูกเยอะหรอก เยอะเกิน กินไม่ทัน นะ ยายขอตกแต่งก่อนเด้อ นี่ ได้ผักเข้าบ้านนะวันนี้ <laughs> 2 ทุ่ม เห็นไหมเพื่อนๆ เอ้ย มีความสุขแท้ อร่อยมากเลยผักนั่นนะ เหมือนต้นหอม เหมือนดอกหอมอะ แต่ว่ามันจะอร่อยกว่าดอกหอม มันจะนุ่มๆอะ มันจะไม่ค่อยแข็งเหมือนดอกหอมอะนะ แต่รสชาติมันจะคล้ายๆดอกหอมนะคะ ไปเพื่อนๆ 2 ทุ่ม